วันนี้เรามาทำกุ้งอบชีสกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ตำกระเทียมก่อนเทลงไปแล้วก็ บดช้อนชาเลย แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปครับ ก็เทซอสหอยลงไปครับ เทตรงไหนอ่ะ
เทเลยพ่อเปิดฝาแล้ว
จากนั้นก็ไปทาในกุ้งที่เราเตรียมไว้ ทาหน่อยนี่
ทาเลยลูก
ทาตัวนี้กัน ทาตรงไปตรงนี้เหรอ
ครับ
เออ เออเออ
ทาทุกตัวเลยนะลูก
นี่ไง ก็โรยพริกไทยลงไปนิดเดียวครับ
พอครับ
แล้วก็โรยชีสครับ โรยชีสด้วยครับ
โรยเยอะๆเลยลูก
ไปอบกันนะครับ แล้วก็เอาไปเข้าตัวเตาอบเลยครับ หมุนแล้วนะ
หมุนไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาครับ
ใช้ไฟปานกลาง แล้วครับ
เดี๋ยวไปเลย
แล้วนะครับ อร่อยครับ
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับ
ดังๆ
อร่อย
ดูมันตรงหัวสิโอ้โห ดูน้ำมันมันเยิ้มๆ